ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกช่วงหนึ่งครับกับรายการ GIFF Inspire นะครับเมื่อสักครู่นี้เราพูดคุยกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านไปนะครับต้องบอกว่าพี่รอดกับพี่จุ๋มเนี่ยผมชื่นชมนะครับชีวิตในวัยเด็กเนี่ยทั้งสองคนหารายได้ระหว่างเรียนกันทั้งคู่เลยนะครับหารายได้ระหว่างเรียนกันทั้งคู่เลยที่สำคัญก็คือว่าเป็นคนรักเรียนแล้วก็เป็นคนที่รักอนาคตแบ่งเบาภาระของที่บ้านได้
ค่ะ
แต่เมื่อสักครู่บอกว่าไปสอบบรรจุที่อำเภอคุระบุรีแล้วไปพบรักกันได้ยังไงครับ
คุระ
พี่รอดเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับ ครับผม หลังจากเราคบหากันมานานประมาณสัก2 ปีนะครับแนวคิดที่ผมได้คุยกับคุณลดาคุณจุ๋มนะครับนะเป็นแนวคิดเดียวกันว่าเราเป็นคนที่มีความขยันเหมือนกันนะครับแล้วก็มีความคิดที่จะดูแลบุพการีเหมือนกันแล้วก็
ครับ ครับ
เป็นคนดีของสังคมด้วยผมเลยตกลงปรงใจให้ญาติผู้ใหญ่นะครับไปสู่ขอนะครับทำพิธี
ครับ
แต่งงานเมื่อปี 2528 นะครับ
ครับครับ
ซึ่งเป็นงานที่จัดขึ้นที่อำเภอตะกั่วป่านะครับ
ครับ
ท่ามกลางญาติทั้งสองฝ่าย
อืม
ครับผม
ครับผม แล้วพี่จุ๋มตอนนั้นประทับใจอะไรในตัวพี่รอดครับ
อ๋อพอดีตอนที่ไปบรรจุอยู่ที่อำเภอคุระบุรีนะคะ พี่บุญรอดก็เป็นผู้นำนะคะที่ทางอำเภอแล้วก็เป็นทั้งวิทยากรแล้วก็เป็นพิธีกรตามงานต่างๆช่วยเหลืองานวัดงานโรงเรียนงานบวชงานนาคงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลย ประทับใจว่าผู้ชายคนนี้ชอบช่วยเหลือนะคะ
ครับ
แล้วก็มีน้ำใจตอนไปบรรจุใหม่ๆพี่ก็เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวไปก็พี่เขาก็เอาใจใส่ดูแล take care ตลอดมาค่ะ
ครับ ครับ ก็ได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเอาละหลังจากแต่งงานแล้วเนี่ยเริ่มไม่ธรรมดาแล้วสิครับเพราะจากเดิมใช้ชีวิตคนเดียวตอนนี้ต้องมาใช้ชีวิตคู่มีการวางแผนครอบครัวกันยังไงบ้างครับหลังจากแต่งงานกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับหลังจากแต่งงานผมทั้งสองคนก็ เรามาคุยกันว่านะเราทั้งสองครอบครัวก็ส่วนผมก็ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็คุณลดาและก็ยังดูแลครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ที่ตะกั่วป่าและก็น้องด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ผมก็ยังมีน้องที่จะต้องดูแลด้วยอีก2คนนะครับ
ครับ
ซึ่งในแนวความคิดของผมนะคิดว่าถ้าเรามีแค่อาชีพเดียวเนี่ยนะครับ ยังไม่ตอบโจทย์ว่าคุณภาพชีวิตเราจะดีหรือไม่นะครับ
ครับ
ดังนั้นนะครับก่อนที่เราจะมีลูกคนแรกนะครับนะเราก็ได้วางแผนกันว่าเราหาอาชีพที่2เนี่ยนะครับอาชีพอะไรดีเอ่ยนะครับในที่สุดนะครับคุณลดาก็ไปเจออาชีพหนึ่งนะครับซึ่งได้รับการแนะนำจาก
ครับ
คนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับ
งานนั้นก็คือเป็นงานขายตรงชั้นเดียว
ครับ
นะครับแล้วก็ได้ทำธุรกิจตรงนั้นมาสักระยะหนึ่ง
อืม
แต่เราทั้งสองก็ยังไม่ตอบโจทย์เท่าที่ควร
ครับ
นะครับ ก็เลยนะครับผมก็ได้ควานหา อีกอาชีพหนึ่งนะครับก็คือเป็นอาชีพขายประกันชีวิตตัวแทนประกันชีวิตนะครับแล้วก็ทำมาอีกระยะหนึ่งนะครับในที่สุดก็ยังตอบโจทย์ของครอบครัวไม่ได้เพราะเรามีภาระหนักกันทั้งสองฝ่าย
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับ
พูดง่ายๆก็คือว่า เราเริ่มมองช่องทางในการสร้างรายได้
ครับผม
ทำมาหลายวิธีก็ยังไม่ตอบโจทย์และตอนนั้นคำว่าตอบโจทย์ในใจของพี่รอดเนี่ยโจทย์ที่ว่านั้นคืออะไรครับ
ครับผม คือคำว่าคุณภาพชีวิตผมยังไม่ได้เจอเลยเพราะว่า
อืม
จากเงินเดือนที่ได้ก็คือมนุษย์เงินเดือนไงฮะ
ครับ
พอเป็นมนุษย์เงินเดือนปั๊บสิ้นเดือนก็หมดนะครับสิ้นเดือนก็หมดทุกครั้งเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งนะครับเพราะว่าปี 2529 ซึ่งเป็นปีแรกที่หลังจากเราแต่งงาน
ครับ ครับ
เราก็มีลูกคนแรกไงครับผมดังนั้นค่าใช้จ่ายนะครับเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็ภาระอีกภาระหนึ่งก็คือสร้างฐานะ
ครับ
โดยอยากจะมีพาหนะรถสักคันหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการดูแลตัวเองในการไปมาหาสู่ระหว่างผมกับลูกๆแล้วก็ผมกับครอบครัวที่ภูเก็ตแล้วก็ครอบครัวที่ตะกั่วป่า
ครับ ครับ ครับ
เพราะตอนนั้นหลังจากเราได้ลูกคนแรกเราก็ได้ให้คุณพ่อคุณแม่ของคุณจุ๋มนะครับเป็นผู้ดูแล
ครับ
เลี้ยงดูอยู่ที่อีกอำเภอหนึ่งแล้วเราก็อยู่อีกอำเภอหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับผม
ทีนี้ตอนที่มีลูกคนแรกเนี่ยความเป็นอยู่ตอนนั้นก็ยังคงอยู่กันได้อย่างสบายๆหรือว่าเราก็ต้องประหยัดมากขึ้นด้วยฮะ
ครับ ต้องประหยัดมากขึ้นนะครับ
ต้องประหยัดมากขึ้นด้วย
แล้วก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะต้องแบ่งจ่าย
ครับ
หลายๆเรื่องนะครับจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ
อืม
แล้วก็ทุกครั้งผมยอมรับว่าครอบครัวของผมที่ภูเก็ตเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแล้วก็พี่ๆน้องๆที่อดีตเคยดูแลและช่วยเหลือผมเนี่ย
ครับ
ทุกครั้งที่มีการขอความช่วยเหลือมาผมก็ยินดีในความรู้สึกว่าเป็นคนเดียว
ครับ
ในครอบครัว
ครับ
ที่ได้มีทำงานแบบมีเงินเดือน
ครับ
นอกนั้นพี่น้องผมไม่มีใครมีเงินเดือนเลย
อืมเรียกว่าเป็นหลักของครอบครัวเลยล่ะ
นะฮะ เป็นหลักของครอบครัว
แปลว่าดูแลทั้งครอบครัวของตัวเอง
ครับผม
แล้วก็ดูแลทั้งครอบครัวใหม่ที่สร้างขึ้นกับพี่จุ๋มด้วย
ครับผมนะฮะครับผมครับ
โอ้โหต้องบอกว่า มีภาระมากพอสมควรแล้วอะไรคือความลงตัวครับที่ในที่สุดทำให้พี่รอดได้เจอธุรกิจที่ตอบโจทย์ที่ชีวิตต้องการครับ
ครับ ก็อยู่มาวันหนึ่งนะครับ ขณะที่ผมกำลังเดินทางกลับจากโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับซึ่งผมอยู่ห่างจากโรงเรียนของคุณรัตดาแค่ประมาณ3กิโล
ครับ ครับ
จะมาทานข้าวตอนเที่ยงด้วยกันนะครับ
ครับ
ผมก็โชคดีที่มีเพื่อน ในธุรกิจเดิมผู้ที่ขายประกันชีวิตด้วยกันนะครับ
ครับ
เดินทางจากจังหวัดระนองนะครับผมต้องขอขอบคุณคุณปิยะลิ่มสกุล
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นคนแรกนะครับ ที่มาสร้างฝัน
ครับ
นะครับให้ผมได้เกิดฝันใหม่ขึ้นครั้งนั้นนะครับท่านมารอผมที่บ้านพักครู
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นบ้านพักที่เราอยู่ด้วยกันนะครับช่วงพักเที่ยงนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านก็มาคุยว่า เดือนหน้าเนี่ยนะครับประมาณเดือน ตอนที่มาคุยก็เป็นประมาณเดือนเมษา
ครับ
แล้วก็บอกเดือนหน้าเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะมีงานที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะครับที่กรุงเทพมหานครก็คือเป็นงานเปิดตัวของบริษัท
ครับ ครับ
Giffarine
อ๋อ
ครับผม
ครับตอนนั้นคือปี 2539
ครับผม
เขาบอกว่า Giffarine จะเปิดตัวตอนนั้นพี่รอดได้ยินได้ฟังแล้วคิดยังไงเพราะตอนนั้น Giffarine ก็ยังไม่ก่อตั้งเลย
ครับผมนะฮะ
กำลังจะเปิด
ผมก็แค่ฟังแล้วสะดุดใจดีครับเพราะว่าคุณปิยะลิ้มสกุลเนี่ย เป็นบุคคลที่มาบอกว่าเนี่ยจะเปิดตัวแล้วนะผมแค่ถามกลับ
ครับ
เพียง 2-3 คำเอง
ครับ
คำแรกที่ผมถามว่า ธุรกิจนี้นะครับหลังจากเราสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะครับ
อืม
เราต้องหยุดได้ไหมท่านบอกว่าหยุดได้
อ่า ครับ
แล้วค่าสมัครเป็นยังไงเขาบอกว่า100 เดียวตลอดชีพนะครับแล้วก็
ครับ
สามารถนะครับสร้างเม็ดเงินให้อย่างมหาศาล
ครับ
ถ้าวันไหนหยุดทำได้ไหม
ครับ
แล้วก็มีประกันชีวิตให้ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็มีรายได้ตามหน้างานที่เราทำ
ครับ
ก็เป็นจุดโดนใจ
ก็เรียกว่ามันเป็นธรรมชาติ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่กดดันเราจนเกินไปเพราะตอนนั้นพี่รอดก็รับราชการด้วย
ครับผม ครับผม
ตอนที่ตัดสินใจนี่พี่จุ๋มได้มีโอกาสทราบไหมครับว่ามีคนมาเล่าเรื่องธุรกิจ Giffarine ให้ทางพี่รอดฟัง
ทราบค่ะเพราะตอนนั้น
และพี่จุ๋มฟังแล้วเป็นไงบ้าง
เขาบอกว่าตำแหน่งอะขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่มีการปลดการลดตรงนั้นก็จะชอบค่ะเพราะว่าตัวเก่าที่เพื่อนมาชวนทำขายเครื่องสำอางก็เป็นธุรกิจขายตรงเหมือนกัน
ครับ อ๋อ ครับ
แต่พอเราทำไปสักพักหนึ่ง พอเดือนไหนไม่มียอดอะไรอย่างนี้เราก็ต้องทำใหม่อีกต้องหา ยอดจำหน่ายใหม่อีกอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็โดนใจตรงที่ว่าตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่มีการปลดการลดตรงเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ทราบค่ะตอนนั้นก็อยู่ด้วยกันนะคะ
อ๋อแปลว่าเห็นพ้องต้องกันเพราะว่าบางท่านเนี่ยบางคนภรรยาชอบสามียังไม่ชอบบางคนสามีอยากทำภรรยาบอกว่าอย่าเลย
อยู่บ้านพักด้วยกันนะคะ เห็นพ้องต้องกันนะคะ อืม ค่ะ
แต่ทั้งพี่รอดและพี่จุ๋มเนี่ยทันทีที่ได้ยินปั๊บชอบเลย
ครับ
ชอบทั้งเรื่องของสมัครก็ร้อยเดียวแถมรายได้ก็เป็นไปตามหน้างานทำมากแล้วก็ได้มากนะตามผลงานของเราตำแหน่งก็ขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่ปลดไม่กดดันดีทั้งคู่ก็ยังคงรับราชการได้อยู่
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
แถมถ้าเกิดวันไหนไม่ได้ทำตำแหน่งก็ยังอยู่ด้วย
ยังอยู่
ครับ
พอฟังเสร็จเรียบร้อยเลยก็เลยตัดสินใจ
ค่ะ
เขียนใบสมัครเลยครับ
เขียนใบสมัคร
เขียนใบสมัครเลย
แล้วก็สั่งซื้อชุดสมัครจากคุณปิยะลิ้มสกุลให้
ค่ะ
ครับ
อ่า
มาซื้อที่กรุงเทพ5ชุด
5ชุด
อืม
เพราะว่างานที่เปิดตัวที่กรุงเทพคุณปิยะก็ชวนนั่นแหละแต่ว่าเราสองคนเนี่ยกำลังทรัพย์ช่วงนั้น
ครับ
อืม
ไม่อำนวย
ไม่สามารถ
ครับครับ
แล้วก็ บอกว่าฝากไปงานประชุมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็
ครับ
ผมก็เป็นคนฝั่งอันดามันคนแรกที่ได้มีโอกาสเปิดรหัส
ครับ
ซึ่งเริ่มจากกรุงเทพมหานครตอนที่งานเปิดตัวครับ
ครับ ครับครับ พูดง่ายๆก็คือว่าตอนนั้นเราก็อาจจะไม่ได้มี ค่าใช้จ่ายเผื่อมากขนาดนั้นแต่เราสนใจแล้วนะครับแต่เราสนใจก็เลยให้เขาสมัครแล้วพอเราเริ่มต้นซื้อชุดสมัครมาแล้ว5ชุด
ครับผม ครับผม ครับผม
เราเริ่มต้นขยายเครือข่ายยังไงครับ
ก็เริ่มต้นด้วยให้คุณจุ๋มนะครับ ช่วยเอาแคตตาล็อกเนี่ยฮะไปดูให้เพื่อนในโรงเรียนด้วยกันดูนะครับ
ครับ ครับ
อย่างผมเนี่ยตอนเย็นหลังจากเลิกโรงเรียนแล้วก็ ผมจะเที่ยวตามหมู่บ้านนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้ คุณพ่อคุณแม่ของลูกศิษย์นะครับได้ดูแคตตาล็อกก็ได้สั่งสินค้ามาบ้าง
ครับ ครับ
ตามอัตภาพเพราะว่าเมื่อก่อนสินค้าของคุณหมอก็มีแค่เครื่องสำอางอย่างเดียวนะ
ครับ
อืม
ครับ
ครับถามนิดนึงว่าตอนนั้นเราก็เป็นครู
ค่ะ
เราเอาแคตตาล็อกที่เราถือไปเนี่ยเราไม่รู้สึกว่ากลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราไปขายของอย่างนี้หรือเปล่าฮะหรือเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่งานขายหรอกเราก็ใช้ดีเราชอบเราก็ลองไปเล่าให้คนอื่นฟังตอนนั้นทั้งสองท่านคิดยังไงครับ
คิดยังไงตอนนั้น ไม่กลัวนะครับเพราะว่าผมเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ผมทำนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะเป็นงานสุจริตไง
ครับ อ่า
นะครับแล้วก็เวลาผมทำงานกับคุณรัตดาเนี่ยจะไม่เอาเวลาราชการหรือว่าเวลาที่อยู่ในเวลาขณะที่ทำงานไปใช้เลย
ครับ ครับ
ผมใช้เวลาช่วงตอนเย็น 4:30 นนะครับจะถึง 3 ทุ่ม
ครับ
นะครับเช่นเดียวกันคุณรัตดาก็เหมือนกันนะครับ
ครับ
ใช้เวลาส่วนนี้นะครับในการหารายได้พิเศษนะครับ
ครับ
จนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
ต้องบอกว่าทั้งสองท่านสบายใจข้อแรกไม่ได้รบกวนเวลาราชการ
ครับ
ค่ะ
ข้อที่สองเราก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยเราไม่ได้เอาของไม่ดีไป
ผม
ค่ะ
แนะนำเขา
ครับเป็นสินค้า
เราก็เอาสิ่งที่เป็นของดีแล้วก็ราคาสมเหตุสมผลไปแนะนำเพราะฉะนั้นผมชอบประโยคนึงที่พี่รอดพูดเมื่อกี้นี้มันก็เป็นอาชีพที่สุจริตนี่
ครับ ครับ
เราไม่เห็นจะต้องกลัวเลยก็ใน
ค่ะ
ครับผม
เมื่อเราไม่ได้ทำอะไรที่ทุจริตหรือทำอะไรที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นบางคนมีความรู้สึกว่ากลัวกับการทำสิ่งที่สุจริต
ครับผม ครับผม ครับ
แต่ผมว่าสิ่งที่สุจริตเนี่ยจะน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวมันอยู่ที่วิธีการด้วย
ครับผม
ว่าเราเนี่ยใช้ถ้าเราไม่ไปบังคับใครถ้าเราไม่ไปตื้อใครจนคนเขาเกิดความรำคาญในโลกนี้มันก็ไม่มีอะไรที่น่ากลัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผม
พอเราเริ่มต้นทำแบบนี้ไปเริ่มต้นระยะแรกๆผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ระยะแรกนะคะเราก็ได้ผู้สมัครมาเยอะมากเพราะว่าค่าสมัครเพียง100เดียวอะค่ะตอนนั้นมันถูกมากอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ภายในไม่กี่วันเนี่ยเราก็ได้เป็นร้อยรหัสนะคะ
อืม
แต่ว่า
ภายในไม่กี่วัน
ค่ะไม่กี่วันเพราะว่าเพื่อนเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยของพี่เนี่ยประมาณ30คนนะคะเป็นโรงเรียนประถมที่ใหญ่อะค่ะ
ครับ ครับ ถ้าเขาสมัครเยอะตอนนั้นเนี่ย
เขาสมัครเยอะ
สังเกตไหมครับว่าเพราะอะไรเขาจึงแบบโอ้ทำไมคนสมัครเยอะจังเลยเขาชอบอะไรครับ
ค่าสมัคร100เดียวใช่ไหมคะค่าสมัคร100เดียวสมัครแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องต่ออายุตอนนั้นเขาจะชอบมากตลอดชีพอะค่ะเขาจะชอบมาก
ครับ อ่าตลอดชีพ ครับ
แล้วก็ พี่ตอนนั้นก็ใช้ชุดฝ้านะคะพอหลังจากคลอดน้องเขาก็เป็นฝ้าค่ะแล้วก็ฝ้าก็ดีขึ้นตอนนั้นก็
ครับ ครับ อืมคนเห็นการเปลี่ยนแปลงที่หน้าของเรา
การเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงค่ะเขาก็เลยก็สั่งซื้อกันบ้างทางฝั่งอันดามันเนี่ยแดดมันจะแรงอะค่ะส่วนมากก็จะเป็นฝ้ากัน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะใช้กันแดดก็ทาฝ้าพวกน้ำยาอนามัยอะไรอย่างเงี้ยก็จะขายดีอะค่ะช่วงนั้นนะคะ
ครับ
แต่ว่าตอนแรกๆเรายังไม่ค่อยจะรู้เรื่องสินค้าอะไรมากนักอะค่ะ
ครับ
แต่ว่าได้ผู้สมัครมาเยอะมากอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่า มีการเริ่มต้นที่สดใสทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อในช่วงต่อไปนะครับว่าหลังจากที่เริ่มต้นทำธุรกิจก็มองเห็นความสดใสซะแล้วแต่หลังจากนั้นเนี่ยมีวิธีการขยายเครือข่ายอย่างไรแน่นอนที่สุดครับคงไม่ได้แค่แนะนำสินค้าอย่างเดียวครับแต่คงจะต้องมีการบริหารจัดการทีมงานเพิ่มเติมเข้ามาด้วยช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อนะครับสำหรับช่วงนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนรายการของเรานั่นก็คือ
ค่ะ
Giffarine Abalone Collagen Triple X ปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ